สำหรับใครที่อยากจะได้ระเบิดต้องดูคลิปนี้นะครับผมการหาระเบิดง่ายนิดเดียวนะครับผมอันดับแรกนะผมก็ให้เพื่อนๆซื้อกรงปูมาวางไว้แล้วก็ทำการวางให้เยอะๆเลยประมาณสองร้อยนะ ลืมบอกไปนะผมให้เราคุยกับผู้ดูแลเกาะข้างๆพ่อค้านะผมเพื่อจะแบบว่าเวลาเรากดหอยจะได้วาร์ปกลับมาอ่าตัวนี้ผมก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆก็กดกระจกตรงหลังพ่อค้านะผมจะวาร์ปเข้ามาเกาะซันสโตนนะครับผมแล้วก็ให้เราขึ้นมาข้างบนถ้าใครขึ้นไม่ได้ตรงนี้ก็อ่าไปขึ้นตรงบันไดก็ได้นะครับผมก็จะเจอกระท่อมนะครับผมนั่นก็คือกระท่อมแม่มดนั่นเองให้เรากดคุยกับแม่มดไปนะครับผมอ่ะเพราะว่าเราจะมาขอโชคกับแม่มด เลือกหัวข้อที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เลือกหัวข้อที่สองเป็นโชคดีนะครับผมแล้วก็จะ หัวข้อที่หนึ่งจะเสียตังค์ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับผมเพื่อที่จะได้ใบ cover สี่แฉกมานั่นก็คือโชคนั่นเองนะครับผม เสีย ห้าพัน จะได้ประมาณสิบนาทีห้าวินะครับผมหลังจากที่เรากดซื้อโชคไปแล้วและให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมาเก็บกรงปูที่เราวางไว้ อ่าเก็บไปจนหมดนะครับผมผมวางไปประมาณสองร้อยกว่านี่แหละประมาณนะครับผมนี่นะผมตอนนี้ก็ได้ระเบิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อ่าค่อนข้างที่จะออกง่ายนะถ้าเรากดโชคกับแม่มดมานะครับผม อ่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะผมบางคนมาวางกรงปู สองสามร้อย หรือว่าเป็นพันก็ไม่ออกนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีโชคนั่นเองนะครับให้แนะนำไปอ่ากดโชคกับแม่มดก่อนนะครับผมค่อยมาเก็บก็มาดูผลโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับผมได้มาประมาณอ่าหกอันนะครับผมอ่ะผมวางไปประมาณสองร้อยนะครับผมก็ได้อ่าทุ่นระเบิดมาหกอันเนาะก็มันไม่ได้ออกยากนะผมแต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคของมันนะครับผมแต่ละอย่างนะครับก็อ่าทำตามนี้ได้เลยถ้าใครอยากจะได้เบ็ดไทเดนอ่ามาตกปลานะครับผมอ่ะผมจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะสำหรับพวกปลาแรนะครับผมตัวนี้นะน้องจะชอบเป็นอ่าแมลงจะออกมาตอนกลางคืนนะครับผมก็ให้เอาแมลงมาตกตอนกลางคืนนะเนาะฤดูการใบไม้ผลิหรือว่าใบไม้ร่วงนะครับฉลามนะครับผมน้องจะชอบเป็นหัวปลาตัวนี้ก็ตกได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นแมงกะพรุนนะครับน้องจะชอบเป็นอ่าเหยื่อแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็ชอบฤดูฝนนะครับผมก็เอาแม่เหล็กมาตกในตอนเวลาที่ฝนตกนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆไปวางดักแล้วได้กี่ลูกก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม